บาดแผลถลอก ตามร่างกายและ พอฉีดได้เจ็บ ประเจ็บ พยาบาลศูนย์เจ็ด ต่อสามสิบห้าที่เกิดเหตุ แจ้งผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบมาที่ สี่ศูนย์เองว่าเสียว่า อาสาสมัครเขตราชา
ขอโต๊ะขอโต๊ะนั่งขอโต๊ะหน่อย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนให้มันไกลๆควันก่อนพี่
เออเออนี่ไอ้นั่งนี่หรอ
เออไอตรงหน้าวัดลาดหน่อยพี่หน้าโรงเรียนวัดลาดหญิงหนึ่งราย สูงอายุขนาดนี้หายใจ ไม่ไม่ไปโรงพยาบาลก็ได้
เออเดี๋ยวไม่ได้อยู่บนรถครับบนรถเนาะก็จะมีตรวจความดันมีอะไร
ว่าเดี๋ยวระบายควันให้ให้ให้สูดควันควัน ให้ไปให้กำลังใจ
ดับเพลิงเร็วๆ
ออกมาเนี่ยคืออะไร ไม่มีไฟแล้วไม่มีไฟแล้ว
ยังไม่รู้เลยนะเพราะชั้นบนนี่ชั้นสองนี่มันไม่มีใครอยู่อ่ะมีแต่
อ๋อ
มีแต่กล่องมีแต่ของมีแต่อะไร
อ๋อมีแต่ของอ่าของที่อ่าพวกหม้อหรืออะไร
หม้อกระทะไฟฟ้ากระทะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็ยังไม่รู้สาเหตุเพราะอยู่ในห้องพอดีข้างบ้านเขาทุบประตู
อ๋อ
แล้วก็บอกอะไรอะไรเขาบอกไฟไหม้ผมจะเอารีโมทกดขึ้นมาก็ออกไปดูโอ้โห
กำลังไหม้ใช่ไหมครับ
กำลังไหม้
แล้วเราได้จุดธูปหรืออะไรไหมฮะ
ไม่มีไม่
ไม่ได้จุดอะไรเลยอ๋อ
ที่นี่ไม่ใช้ธูป
คาดว่าอาจจะเป็น
ใช่แม้แม้แล้วศาสตร์จงศาสตร์จีนจะไม่จุด
อ๋อ
ธงเทียนไม่จุดทั้งนั้น
ไอ้ตรงที่ไหม้นี่เรามันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ปลั๊กเลยไหม หรือว่ายังไม่ยังยังไม่รู้
ไม่เคยขึ้นเลยตั้งแต่มาอยู่เนี่ย
<laughs> อ๋อ
หัวเข่า
อ๋อไม่ดี
ขึ้นบันไดชั้นสองก็ขึ้นไม่ได้
ผมนั่งขายของอยู่ก็พอดี เจ้าหน้าที่ของคลินิกหมอบรรเจิดเขาเห็นเปลวเพลิงแสงไฟอ่ะเขาก็เลยมาบอกว่าไฟไหม้ผมก็เลยวิ่งไปเคาะลุงที่เขาลุงกับป้าที่เขาอยู่ข้างในกัน
อ๋อ อ่ะฮะ
ก็เคาะดังเหมือนกันเพราะว่าเขาแก่แล้วเนาะ
อ๋อ
พอเคาะไปปุ๊บผมก็เอาไอ้ถังดับเพลิงตรงตรงหน้าคลินิกหมอบรรเจิดเนี่ยขึ้นไปฉีด ก็เอาไม่อยู่หมดประมาณสองสามถังเอาไม่อยู่ก็ระหว่างนั้นระหว่างที่ฉีดก็เรียกรถดับเพลิงรถดับเพลิงก็มาทันการพอดีไฟไหม้ไม่เยอะ
อ่า อืม
ไหม้ไม่เยอะขึ้นไปทีแรกก็เห็นไหม้กระดาษอะแต่ไม่รู้ว่าไหม้อะไรสาเหตุจากการไหม้คืออะไรอันนี้ไม่ทราบ
แล้วแล้วเอ่อเจ้าของร้านเขาอยู่อยู่กี่คนครับ
อยู่สองคนตากับยายอายุมากแล้วอายุเจ็ดแปดสิบแล้ว
อ๋อตากับยายอ๋อ
ก็ประมาณนี้